เพื่อเป็นการสนับสนุนข้าวพันธุ์ดีที่เพาะปลูกในไต้หวัน กรมการเกษตรและอาหารคณะกรรมการการเกษตรไต้หวัน จึงจัดงานแถลงข่าวเปิดการแข่งขันชิงแชมป์ราชาข้าวผัดสมัยที่สอง โดยจะเปิดรับผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขัน จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชิงเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งแสน เหรียญไต้หวัน ซึ่งผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้จะได้รับสิทธิ์วางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในร้านสะดวกซื้อ หรือเสิร์ฟเป็นอาหารอุ่นร้อนบนเครื่องบินของสายการบินไต้หวันด้วย ดังนั้นการประกวดแข่งขันชิงแชมป์ราชาข้าวผัดในปีนี้จึงแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มรสชาติคลาสสิก กลุ่มนี้จำเป็นต้องใช้ข้าวสารและวัตถุดิบที่เพาะปลูกในไต้หวันร้อยละแปดสิบ มาปรุงเป็นข้าวผัดให้ได้รสชาติที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่ชื่นชอบของคนไต้หวัน และ สอง กลุ่มรสชาติสร้างสรรค์ทันสมัย ที่จะต้องใช้ข้าวสารและวัตถุดิบในไต้หวันให้ได้ร้อยละหกสิบ มาปรุงผสมรวมกับวัตถุดิบจากต่างประเทศ จนกลายเป็นข้าวผัดเชิงสร้างสรรค์ที่มีรสชาติแปลกใหม่ทันสมัย และให้ความรู้สึกที่เป็นสากลมณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน